กกต.เผยยอดร้องเรียนเลือกสวพุ่ง หกร้อยสิบสี่ เรื่องทั้งคุณสมบัติทุจริตแจกเงินยันตรวจสอบกลุ่มสวใกล้ชิดพรรคใหญ่โพยฮั้วบล็อกโหวต เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.กล่าวถึงภาพรวมการยื่นร้องคัดค้านการเลือกสมาชิกวุฒิสภา สว ว่าขณะนี้มีคำร้องทั้งหมด หกร้อยสิบสี่ เรื่อง จำแนกเป็นเรื่องการร้องเรียนคุณสมบัติให้ลบชื่อ สี่ร้อย กว่าเรื่องคิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความไม่สุจริตให้เงิน ให้ทรัพย์สินตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด พรป.ว่าด้วยการได้มาซึ่งสว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นการร้องเรื่องการทุจริตให้ลงคะแนนจ้างสมัครเรียกรับให้เพื่อลงคะแนน รวมถึงการนับคะแนน เจ้าหน้าที่ขานคะแนนซึ่งจำนวนทั้งหมดนี้เป็นการร้องให้ลบชื่อออกในการเลือกระดับอำเภอมากที่สุด มีการยื่นเรื่องไปที่ศาลฎีกาและศาลมีคำวินิจฉัย โดยสิ่งที่กกต.จะต้องดำเนินการต่อคือการระงับสิทธิสมัครชั่วคราว ใบส้ม ส่วนการร้องระดับจังหวัดมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เรื่องระดับประเทศยังไม่มี ผู้สื่อข่าวถามว่าการตั้งข้อสังเกตว่าผู้ที่ได้รับเลือกเป็นสวเป็นคนของพรรคการเมืองใหญ่พรรคหนึ่ง นายแสวงกล่าวว่าคำร้องเดิมมีลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว แต่ต้องดูว่าเข้าองค์ประกอบผิดกฎหมายหรือไม่กกต.พยายามเอากฎหมายมาปรับใช้เพื่อให้การเลือกสุจริตเที่ยงธรรม แต่กรณีที่บอกว่ามีโพยมีบล็อกโหวตก็ไม่มีใครกล้าพูดคำว่าผิดกฎหมายสักคน มีแต่คนพูดว่าเป็นข้อสังเกต นอกจากเราจะไปสืบว่าการไปเป็นกลุ่มเป็นก้อน ลงคะแนนให้กันมีการให้เงินมีการให้ประโยชน์มีการจัดเลี้ยงหรือไม่ ซึ่งกำลังหาพยานหลักฐานตรงนี้มาสนับสนุน หากเป็นเช่นนี้ผิดกฎหมายแน่นอน ทั้งนี้การฮั้วกรณีการไปเจอกันที่โรงแรมจังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานีหรืออยู่เมืองทองจริงๆมาก่อน สามถึงสี่ วันไม่ถือว่าผิดแต่ว่าถ้าเกิดทำเกินนั้นเช่นมีคนจัดเลี้ยงมีการให้เงินให้ค่าที่พักเราต้องหาส่วนนี้ เมื่อถามว่าผู้สมัครบางรายเขียนหมายเลขเหมือนกันทั้งสามใบเป็นการบล็อกโหวตหรือไม่นายแสวงกล่าวว่าเป็นสมมุติฐานว่าเป็นการให้ประโยชน์ลงคะแนนแบบนี้หรือไม่ไม่ว่าศูนย์คะแนนหรือคะแนนเดียวกัน กกต.ต้องไปสืบเสาะหาข้อเท็จจริงยกตัวอย่างย้อนไปในการเลือกสวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีการแลกคะแนนหรือขอคะแนนกันซึ่งก็เป็นความผิด แต่ในปัจจุบันไม่ผิด เมื่อถามว่ามีการรายงานว่ามีการเข้าไปเจรจาในห้องน้ำ นายแสวงกล่าวว่าที่จริงตนก็เข้าห้องน้ำชายหลายรอบ และมีคนของกกต.อยู่ในนั้นก็พบเหตุการณ์ว่ามีการเจรจาแต่ว่าจับยาก การท่องหมายเลขต่างๆหากจะทำจริงเขาบอกได้ว่าทำการบ้านมาหรือตัดสินใจมาจากข้างนอกหรือจากที่ไหนก็ไม่ทราบเพราะเราไม่อนุญาตให้เอาเอกสารอะไรเข้าไปในห้องเลือก ให้ใช้เอกสารใหม่ที่กกต.แจกให้เท่านั้นส่วนการพูดคุยเจาะจงว่าให้มีการเลือกหมายเลขนั้นหมายเลขนี้นั้นก็ต้องดูด้วยว่ามีการให้เงินกันหรือไม่ เพราะถ้าเป็นไปตามระเบียบเดิมจะห้ามขอคะแนนแลกคะแนนกันแต่เมื่อศาลตัดสินให้การแนะนำตัวสามารถทำได้ ดังนั้นการที่ผู้สมัครพูดคุยกันเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สามารถทำได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติตราบใดที่ไม่มีการจ่ายเงิน ซึ่งคิดว่าไม่มีใครกล้าจ่ายเงินในนั้นอย่างไรก็ตามก็อยู่ที่การสืบสวนสอบสวนยกตัวอย่างกลุ่มคนที่ได้คะแนนใกล้ๆกันก็อาจจะไปดูต้นทางการเงิน แต่ในห้องน้ำไม่มีการจ่ายเงินเพราะว่าเราดูแลดี